สวัสดีครับ ผมเซลไพบูลย์โตนวลนะครับ ก็อยู่ที่อีซูซุซอแสงมงคลอยุธยาสาขานิคมโรจนะนะครับ ก็วันนี้จะมานำชมนะครับ รุ่น Spark นะครับ รถวิ่งทำมาหากินนะครับ ตัวนี้ก็ Spark ก็จะมี สอง เครื่องยนต์ ตัวที่โชว์ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ จะมี สอง แบบคือ หนึ่งจุดเก้า กับ สามจุดศูนย์ นะครับผม สีรถมีทั้งหมด สาม สีนะครับ มีขาวบรอนซ์เงินแล้วก็สีเทา อย่าง หนึ่งจุดเก้า เนี่ยจะมี สอง เกียร์นะครับ มีเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะครับผม ก็แนะนำโปรกันเลยแล้วกัน โปรตัวนี้ออกรถเลยนะ เบ็ดเสร็จทั้งหมดเลยนะครับ เก้าพัน บาท ส่งอยู่ แปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองคูณแปดสิบสี่ งวดนะครับผม ก็สเปครุ่นนี้นะครับ ก็มาด้วยเครื่อง หนึ่งพันเก้า นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับผม ระบบความปลอดภัยก็จะมี แอร์แบ็ก ถุงลมคู่หน้านะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ แล้วก็มาด้วยกระบะที่กว้างนะครับ สองเมตรสาม แล้วก็กว้างถึงเมตรหกกว่านะครับ แล้วก็ความสูงก็คือ สี่สิบหกจุดห้า เซนนะครับผม นี่นะครับ ชมภายในได้เลย แล้วก็ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ โปรเดือนนี้นะครับ จองถูกมากนะครับผม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แถมฟรีไปเลย ผ้ายันต์หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ มีเจ็ดสีนะครับ ก็ครบเลยทุกวัน เกิดวันอะไรสีอะไรอย่างเงี้ยครับ มีให้เลือกเจ็ดสีนะครับผม ก็ลูกค้าโอนจองเข้าบัญชีบริษัท แล้วก็เตรียมเอกสาร แล้วก็จะมีไฟแนนซ์ไปเซ็นที่บ้านเนาะ แล้วก็ส่งที่อยู่ไว้ เดี๋ยวเราจะ อี เอ็ม เอส ผ้ายันให้ แบบมีกรอบนะครับ ส่งไปให้ที่บ้านเลย ก็ สนใจสอบถามเพิ่มเติมผมได้นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ สอง หก หก สี่ เก้า ไพบูลย์โตนวลนะครับ อีซูซุอยุธยาสาขานิคมโรจนะ สวัสดีครับ